นี่หรือแดดประเทศไทย ขนาดยังไม่เมษานะ ยังร้อนขนาดนี้เลย คุณแดดขาอันนี้คือให้หนูซ้อมก่อนใช่ไหมคะ ก่อนจะถึงฤดูร้อนของจริง สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้ฉันก็จะพาไปขายของเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ฉันมาถึงตลาดนัดตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย2โมง11นาที วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมฉันถึงมาไวได้ขนาดนี้ ปกติจะมาถึงตอน3โมง ว่าแล้วทำไมวันนี้ถึงร้อนผิดปกติ เพราะเรามาไวนี่เอง พอมาถึงตลาดแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน อันดับแรก เราก็เริ่มจากการกางเต็นท์ก่อน พอกางเต็นท์เสร็จแล้ว เราก็เริ่มตั้งขาแผงลอยของเราได้เลย ตั้งขาเสร็จก็ปูแคร่ไม้ไผ่ ปูแคร่ไม้ไผ่เสร็จ ก็ตั้งโต๊ะเล็กๆสำหรับทำซูชิข้างๆ เสร็จแล้วเราก็มาเติมพลังก่อนนะคะ วันนี้เติมพลังด้วยกาแฟ1แก้ว รวมทั้งหมดวันนี้ก็กิน2แก้วแล้วค่ะสำหรับกาแฟนะ พอเราเติมพลังเสร็จเราก็เริ่มทำงานของเราได้เลยนะคะ บรรยากาศการขายของของฉันวันนี้ ตอนแรกก็เงียบค่ะ สักพักก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อ เหมือนจะวุ่นวายอยู่สักพักนึง แล้วลูกค้าก็ขาดช่วงอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็มีเวลานั่งเล่นชิลๆเลย ตอนที่ลูกค้าขาดช่วง ฉันก็มานั่งตัดคลิปได้สักพักนึง เวลาล่วงเลยผ่านมาถึงประมาณเกือบ5โมง ลูกค้าของเราก็เริ่มมาซื้ออีกแล้ว ฉันก็เลยต้องไปทำงานต่อ ส่วนวันนี้นั้น ข้าวที่เราปั้นมาจากบ้าน 20 ม้วนก็หมด แล้วก็ได้ปั้นเติมอีก 7 ม้วน ส่วน 10 บาทนั้น วันนี้ก็ปั้นเติมเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ก็เติมทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าอากาศมันร้อน กลัวว่าซูชิของฉันนั้น มันจะแห้งหมดเสียก่อน ฉันก็เลยค่อยๆเติม ไม่ทำเยอะ เพื่อจะให้ลูกค้าได้รับความสดใหม่อยู่ตลอด เพราะว่าถ้าเราทำไว้นานๆ แล้วซูชิมันตากลมตากแดดนานๆ ขอบข้าวหรือหน้ามันก็จะแห้ง แล้วความอร่อยมันก็จะลดลง มันก็จะไม่ได้ 100% ฉันก็เลยพยายามค่อยๆทำ ไม่ทำเยอะในครั้งเดียว จะค่อยๆเติมเรื่อยๆ พอลูกค้าคีบหมดเราก็จะเติม ต่อเนื่องไปแบบนี้จนกว่าจะหมด ส่วนสภาพอากาศวันนี้นั้น อยากจะบอกว่ามันร้อนมาก ไม่รู้กี่องศาเหมือนกัน เพราะไม่ได้ลองวัดดู แต่ความรู้สึกนั้นเหมือนฉันกำลังซ้อมตกนรกเลย วันนี้ที่บ้านพี่ๆ อากาศร้อนเหมือนที่บ้านฉันไหม วันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองไผ่ ตำบลบ่อไทย ที่ฉันไปขายวันนี้ คือร้อนมากๆ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูด นี่ขนาดยังไม่ถึงเดือนเมษานะ ยังร้อนขนาดนี้เลย ไม่รู้ว่าถ้าถึงเมษาแล้ว จะร้อนขนาดไหน ไม่อยากจะคิดสภาพเลย แล้วฉันจะอยู่ยังไงนี่ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ๆดูได้ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่